อันสีสานคองนี่อันดับแรกเขาก็ต้อง จักตอกก่อนเหลาตอกก่อน อันนี้ตอกสานเด้นี่ตอกไล่เง่านี่ตอกสาน ตอกย่างอีกตั้งหาก บาดนี้เขา เป็นตอกแล้วเขาก็ค่อยสาน ผู้จังหนึ่งเพิ่นกะ ซึ่งจักซึ่งสาน ก็ไปเนี่ยแล้วเพิ่นก็ว่างไว้ก็ไปจักเอาตอกมาสาน ผมนี่บ่เฮ็ดจังซั่นผมต้องเหลาตอกมันพอแต่มันค่อยสาน มันค่อยบ่ได้เคิกไปเคิกมาเคิกหน้าเคิกหลัง ลำบากอยู่ดอกจักตอก คันบ่ คันบ่เซียนอีหลีบ่เก่งอีหลีก็เสียวก็ แว่จักตอกบ่ล่วงบ่ตลอด จักพอดีนะมันค่อยสานง่าย ไปก่อน